ชามงได้มา ชามงเท่ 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 อ่ะดูทันไหมอีกรอบหนึ่งนะ เน็ตไอดอล ปะทะ เด็กธรรมดา
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนคะเพื่อนๆเคยคิดหรือเปล่าคะที่อยากจะดังเหมือนเน็ตไอดอลและเพื่อนๆเคยคิดหรือเปล่าคะว่าเราจะทำยังไงให้ดังเหมือนเน็ตไอดอลได้ถ้าสมมติเราลอกเลียนพฤติกรรมเลียนแบบเหมือนเน็ตไอดอลต่างๆนั้นเราจะดังเหมือนพวกเขาหรือเปล่าลองมาดูกันนะคะแต่ก่อนอื่นเลยโบก็ต้องขอกราบขอโทษก่อนนะคะบัวไม่ได้มีเจตนาที่จะล้อเลียนพวกรุ่นพี่เน็ตไอดอลต่างๆก่อนนะคะก่อนที่จะชมนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของบัวค่ะโอเคถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
เฮ้ย เธอเคยคิดปะแบบอยากเป็นเน็ตไอดอลน่ะเคยคิดไหมเป็นเน็ตไอดอลนี่คือแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์มีอิทธิพลในสังคมคือมันดีมากเวอร์
อืม อืมเราอยากดังบ้างอ่ะอยากดังเหมือนเด็กไอดอลมาก
ใช่บางครั้งสปอนเซอร์ก็ไม่ได้จ่ายเงินแต่ให้เราไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ฟรีโอ้ยอยากเป็นจัง
นั่นดิ
ทำไงดังว่า เน็ตไอดอลขายกุ้ง
โอ้ นี่บัวบัวบัวเธออยากดังใช่ไหมทำไมไม่ขายกุ้งเหมือนเด็กไอดอลคนนี้เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะนี่นี่นี่นะ
อะไรอ่ะ ไงอ่ะ อ๋อ ได้ได้ได้ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องให้เธอกับเธอเป็น sound เสียงเอฟเฟกต์ให้เรานะ
เอ้ยขายถูกถูกด้วยนะ ขายราคาประมาณตามเขาได้อ่ะ
เขาเป็นไร ชอบชอบ reaction ของเขา ชอบการ present เขามาก
เออดีดี
ฉันว่าเหมาะแล้วแหละที่จะต้องทำวิธีนี้
โอ้
นี่ทำไมไม่ค่อยลองดูทำคลิปนี้ล่ะ
เออหรือว่าลองเลยไหม
ลองเลยเอามา
อ่ะ
เออ
เด็กธรรมดาขายกุ้ง เอาละครับชายหญิงทุกท่านนะครับวันนี้นะครับขายกุ้งนะครับขายกุ้งฟรีนะครับ ใครที่แชร์เฟซ ใครที่แชร์ไลน์ใครที่กดไลค์กดแชร์ จะได้กุ้งในปริมาณนี้นะครับส่งฟรีนะครับห้ารายเท่านั้นนะครับ ห้ารายเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีนะครับ อร่อยมากครับ เวลาที่คนเขาแบบตักกุ้งเวลาได้กุ้งหรือว่าแบบเวลาแบบตกปลาแล้วได้ปลานะครับ และตอนที่เขาจะยกปลาขึ้นน่ะเขาต้องพูดว่าชามงได้มา ชามงเท่ ชามงเท่ ชามงเท่ชามงเท่นะครับ เฮ้ยอะไรน่ะ นั่นนะครับทุกคนนะครับพี่ลากูนะครับสั่งแล้วนะครับอย่าลืมนะครับสั่งที่เฉพาะธนาคารกุ้ง
เซ
กุ้ง
เซ
กุ้ง
เซ
อย่านะครับว่าเป็นกุ้ง
เซ
แม่สามารถต้องได้กินปลาแม่สามารถต้องได้กินกุ้งแม่สามารถต้องได้กินปลา ต้องได้กินปลา เอาละครับ โอเคครับ จบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมสั่งอาหาร สั่งด้วยนะครับ จบคลิปก่อนครับ บาย
เน็ตไอดอลสะบัดผม
เฮ้ยวิธีนี้ไม่ work อ่ะ
งั้นลองหาวิธีต่อไป
อันนี้ปะสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
ไหนไหนไหน
ปะอันนี้อันนี้อันนี้
คุณหมอบอกไม่ให้เครียดค่ะสะบัดต่อไม่รอแล้ว
เอ้ยอันนี้แฟนเขาเหรอ
แฟนเขาดิ
นะเลิก
จริงเหรอ
จริง เอิมเธอต้องเต้นบื้อๆนะ
ไม่เอาเราให้เธอเต้นเลย
งั้นเธอเป็นคุณแม่แล้วกัน
อะไรเราเป็นเราเป็นแฟนเขาแล้วกันเราตัวสูงอือหือตูด
คุณแม่เลย ใหญ่มาก เราเล่นเราเล่น
โหไม่การหอมกันด้วย
อุ้ยขนรักแร้เขาเนียนมากเลยอะ
โอเค งั้นเธอเป็นคนสะบัดผมนะ
เฮ้ยฉันน่ะเป็นผู้ชายยืนนิ่งๆทำขาดุกดิกส่วนเธอสะบัดผมโอเคไหม
ฮะ ฉันว่าฉันนั่ง
เออ
งั้นเป่ายิงฉุบกัน
ฉันว่า
ยิงฉุบ no
แสดงว่าเธอก็ต้องเป็นคนสะบัดอ่ะฉะนั้นเราเป็นผู้ชายอยู่นิ่งๆแล้วกันนะโอเคนะ
เด็กธรรมดาสะบัดผม
หมอบอกว่าไม่ให้เครียดสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ โอ๊ย โอ๊ยแค่คอ
เอ้ยปิดให้มันดีๆสิ
เน็ตไอดอลขายผ้า
<laughs> ดูหน้าเธอก่อนสิหน้ายังไม่ล้างเลยโอ้โหตลกสิตลกตาแบบล่อๆ
นี่
หนูว่าใช้วิธีอื่นดีกว่าคอลงเช็ดเลย
เราหาเจอแล้ว
ใครเป็นคนคิดวิธีนี้
ลองทำคลิปอื่นดูไป
อ่ะนี่เราหาคลิปนี้เจอแล้วนี่
โอ้โอเค
คลิปอะไร
คลิปถ่ายขายผ้าเนี่ย
โห บัว เธอขายโหดๆเหมือนเจนี่ได้ไหมเปิดดัง เอาไหม
ที่เขาจะขายของหรือขายอะไรวะโชว์แค่นี้ใครจะเห็น
บัวงานนี้เราให้เธอเลย เธอระดับความเร็วเลยนะ โอเค งั้นพวกเราพร้อมเลย เดี๋ยวฉันไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆมาให้เลยนะ แล้วเธอก็ขาย
เออได้ได้เอาเลย
เด็กธรรมดาขายผ้า
อ่ะ ดูให้ดีนะ อ่ะดูทันไหมอีกรอบหนึ่งนะ ย้ายหลายรอบขี้เกียจขายรู้ป่ะเนี่ยคือมันเหนื่อยมากอ่ะอย่าหลายรอบนะรำคาญอย่างนี้รอบที่สามนะเข้าใจไหม อ่ะเสื้อผ้าตัวนี้นะย้ำว่ามีราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทย้ำหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม่ขายไม่เกินเข้าใจปะและอีกอย่างนะถ้าซื้อแล้วอ่ะแกใส่ไม่ได้ก็เรื่องของแกนะฉันไม่เกี่ยวตัวฉันสักหน่อยฉันน่ะได้เงินมาแค่นี้ก็ฟินแล้ว อะไรนะ ขายแค่จะจะจ่ายแค่ห้าสิบบาทเหรอจะจ่ายแค่สิบบาทเหรอ เอาจริงดิ ห้าสิบบาท นี่เอายางงไปหนึ่งวงไปเอาไปตั้งถุงนะได้เลย โอ้ย ขายมันต้องก็ไม่ได้ได้กำไรหน่อยสิ เก้าสิบบาทอ่ะโอเคเก้าสิบบาทใช่ไหมอ่ะจัดไปอ่ะเดี๋ยวห่อให้นะ ห่อแบบร้ายๆสไตล์แบบไลฟ์สไตล์ฉัน ห่อแบบเนี้ย ไม่ต้องห่อหรูๆก็ได้ นี่ถุง ก็มีหลายถุงเลยเอาถุงแล้วก็เลือกมาได้นะ เก้าสิบบาทโอเคไหม จบคลิปก่อนนะขี้เกียจพูดมากเจ็บคอ เจ็บคอจริงนั่นแหละไปกินยาพาราเซตามอลก่อนบ่าย
เน็ตไอดอลไลฟ์สดเหงาเหงา
ขายผ้าไม่ได้เรื่องเลย
คนด่าเธอเพี้ย
เราเห็นคลิปหนึ่งใน Facebook อ่ะเนี่ย
โอ้นี่ไง
ไลฟ์ไลฟ์สดเงาเงาเทพิทักษ์
แบบ เทพพิทักษ์อยากมีความรักพร่ำเพ้อเรื่องความร
พอเพ้อถึงความรักั
ก
เออ
ต้องเป็นเธอนะเพราะเธอมันยังไม่ได้หายเลย
ต้องเป็นเธอนะแล้วว่าเธอบอกมาเลยนี่เขาห้อยหัวเปล่าอ่ะเออเนี่ยเหมือนหนูห้อยหัวเลยจริงปะ
เออจริงๆโอ้โห
ผมก็ฟูมาก เธอต้องทาปากแดงนะ
นี่ผู้ชายผู้หญิงกันเนี่ย
แล้วผู้ชายสิใครๆก็รู้
โหดูดิเขาเพ้อถึงความรักเธอต้องทำแบบให้ได้แบบเขานะ
เขาปากแดงแต่ฟันขาวมากเลยอ่ะเขาใช้เขาใช้ยาสีฟันอะไรอ่ะโอ้โห
ก็คนมันสวยต้องพร่ำเพ้อเรื่องรัก
ขอเดี๋ยวขอไปเขาอ้วกก่อนนะ
เราขอเหลือแปด
อย่าไปอย่าไปก็มาเดี๋ยวนี้
เด็กธรรมดาไลฟ์สดเหงาเหงา
ปิดตาพีชหนึ่งสองสาม
อ่ะอ้า เข้ารูจมูกแล้วเนี่ย ไม่ได้
โอเคต่อไป
เฮ้ยอยากมีแฟนเหมือนเขาว่างจังเมื่อไหร่จะมีแฟนสักทีนะ เฮ้ยเนี่ยก็หยุดงานมีวันหนึ่งก็ไม่มีอะไรหรอกมันขี้เกียจอะเป็นยังไงได้รับหน้าที่การงานที่ทำผมไม่หรอกอยากมีแฟนจังรอคนมาจีบอยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะมีแฟนนะเฮ้ยเหงาเนาะเมื่อไหร่จะมีความรักกับเขาสักทีแอคเซนลงมาได้นะแค่นี้ดีกว่าจุ๊บจุ๊บ
จัดผมหน่อยแป๊บนึงจัดผมก่อนจัดผมก่อนเขาต้องมีการจัดผม
เรียบร้อยแล้ว
เน็ตไอดอลรีวิวอาหาร
ไม่ได้จริงเลยเธอเนี่ย
เธอลองหาคลิปอื่นบ้างเผื่อมี
ดูสิ
นี่พีชอย่าเพิ่งลบหน้านะเผื่อเอิมต้องใช้หน้าเนี่ยถ่ายอีกเธอหาต่อเลย
อ๋อ หาอีกแล้ว
เฮ้ยเอาคลิปนี้ไหมบัว
เออคลิปนี้ปะ
ไหนเหรอ
ลองเปิดดูดิ
โอ้โห
ผัดไทยนรกแตก
โหไฟจอด
อือเชฟกระทะเหล็ก
เอางี้ไหมพีทอะเป็นคนหัวฟูส่วนเธอเป็นคนพูดฉันเป็นคนผัด
พี่เป็นคนหัวฟูนะเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่เห็นนะเมื่อกี้
ฉันชอบคนนี้ว่ะฉันชอบคนมีหนวด
เออฉันชอบคนมีหนวด
แล้วต้องทำหน้านิ่งๆด้วยนะ
โอเคทุกคนเราไปขายกันเลย
เอา
เด็กธรรมดารีวิวอาหาร
มาม่าผัดนรกแตก ผัดแค่วันละสามพันจาน ที่ชื่อนรกแตกเพราะผัดจนกระทะพัง รสชาติจัดจ้านไม่เหมือนใคร รสชาติกลมกล่อมเป็นเอกลักษณ์ของร้าน มีไข่เส้นมาม่า และหลายๆอย่าง เอากิน ไม่ต้องปรุงเพิ่มแค่ใส่พริกไทย
เน็ตไอดอล ปะทะ เด็กธรรมดา
เพื่อนๆคะพฤติกรรมดีๆของพวกพี่ๆเน็ตไอดอลบางอย่างนะคะเราก็ควรที่จะลอกเลียนแบบนะคะควรที่จะเป็นแบบอย่างค่ะแต่บางพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะเราก็จะไม่ควรที่จะเลียนแบบนะคะและบัวคิดว่าเหตุผลที่เขาทำแบบนี้เขาก็จะมีเหตุผลของเขาแหละค่ะเป็นเหตุผลของผู้ใหญ่สิบแปดบวกขึ้นไปและก็บัวคิดว่านะคะเขาคงจะไม่อยากให้เราไปลอกเลียนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของเขาหรอกค่ะเขาคงจะอยากให้เราเลียนแบบพฤติกรรมที่ดีๆทำสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมและที่สำคัญที่สุดนะคะทำในสิ่งที่เป็นตัวของตัวเองดีกว่าค่ะแล้วชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะคะไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย เกือบจะดีและไอก่อน